ท็อป สิบ ที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะพูดในเรื่องของผู้ตัดสินค่ะ วันนี้เรามีทั้งหมด สิบ อันดับค่ะ มาเริ่มที่อันดับหนึ่งกันดีกว่า สำหรับท็อป สิบ ผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลนั่นเอง อันนี้จะเป็นรวบรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้แบบมีแบ่งว่าเออเฉพาะลีกนี้หรือลีกนั้นนะคะ อันนี้คือรวมๆทั้งหมดเลย ผู้ตัดสินคนแรกนะคะ เป็นอันดับหนึ่งนั่นเลย ก็คือ ปีแอร์ลุยจิ คอลิน่านะคะ ผู้ตัดสินคนนี้เป็นชาวอิตาลีนะคะ เขาได้รับรางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่า หก ครั้งติดต่อกันเลยค่ะ เขาเนี่ยได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้ตัดสินของฟีฟ่าและยังคงอยู่จนถึงปี สองพันห้า ค่ะ เขาเป็นที่รู้จักกันมากๆนะคะ เพราะว่าด้วยเอกลักษณ์ที่หน้าตาแบบดูดุดุตาโตๆนะคะ แล้วก็หัวโล้นๆ เขาเลยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ถูกเรียกนะคะว่าโกเจกนั่นเองค่ะ หรือว่าโกจากนั่นเอง ไม่รู้ว่าออกเสียงแบบไหนถูกนะคะ เขาเนี่ยทำหน้าที่นะคะ ตัดสินในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ และฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ค่ะ รอบชิงชนะเลิศระหว่างเยอรมนีและบราซิลค่ะ อันดับสองนะคะ มาคัส แม็กนั่นเองค่ะ สำหรับผู้นี้นะคะ มีสถิติเป็นเจ้ามือในการแข่งขันลีกเยอรมันสูงสุด เขาประเดิมสนามในบุนเดสลีกาเมื่อ อายุ ยี่สิบห้า ปี และกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำได้ค่ะ เขาได้รับรางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยนะคะ ทั้งหมด สาม ครั้งเลย ปัจจุบันนะคะ เขาเป็น นักบรรยายหลักของช่อง แอล ไอ จี ที วี นะคะ ของตุรกี และยังเป็นทันตแพทย์มืออาชีพด้วยค่ะ ลำดับสามนะคะ ฮาวเวิร์ด เว็บค่ะ คนนี้นะคะ เป็นผู้ตัดสินฟุตบอลที่ดีที่สุดจากอังกฤษค่ะ เขาทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสี่ ในปี สองพันสิบ เนี่ย เขากลายเป็นผู้ตัดสินคนแรกที่ทำหน้าที่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศ และฟีฟ่าเวิลด์คัพนะคะ เขายังได้รับรางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมจากฟีฟ่าในปี สองพันสิบ ด้วย อันดับที่สี่นะคะ ยกให้คนนี้เลยค่ะ คิม มิลตัน นิเชนค่ะ ด้วยความที่เขามีลักษณะที่สูงโปร่งมากๆนะคะ เขาสูง หกฟุตหกนิ้วนะ สูงกว่าผู้เล่นต่างชาติอีกนะคะ ตลอดอาชีพค้าแข้งเนี่ย เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นัด และการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ห้าสิบสาม นัด เมื่ออายุครบ ยี่สิบแปด นะคะ เขากลายเป็นผู้ตัดสินที่อายุน้อยที่สุดที่เข้าร่วมฟีฟ่าค่ะ อันดับห้าค่ะ ซานเดอร์พูค่ะ คนนี้นะคะถือเป็นตำนานในโลกของสเปนเลยนะคะ เพราะว่าเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก นะคะ เนื่องด้วยเหตุการณ์การปะทะของนักฟุตบอลนะคะ มีการแบบซอกใส่กันอะไรอย่างเงี้ยใน เขตโทษระหว่างช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั่นเองค่ะ ก็เกิดในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ ฟีฟ่าสั่งเบรกในการแข่งขันระดับนานาชาติ แปด นัด เขาทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ รอบชิงชนะเลิศระหว่างบราซิลและ อิสราเอลนะคะ เขาเนี่ยได้รับรางวัลผู้ตัดสินที่ดีที่สุด สี่ ครั้งในอาชีพของเขา และเขาได้รับรางวัลติดต่อกันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นอกจากนั้นผู้ตัดสินนอกจากเป็นผู้ตัดสินแล้วนะคะ เขายังดำรงตำแหน่งรองประธานสมาคมฟุตบอลฮังการีด้วย อันดับที่หกค่ะ ปีเตอร์ มิเคลเชนค่ะ คนนี้นะคะเป็นผู้ตัดสินชาวเดนมาร์กค่ะ ที่เกษียณอายุแล้วก็ถือเป็นผู้บุกเบิกในเวลา ในแวดวงผู้ตัดสินชาวเดนมาร์กนะ ก็คือเขาเนี่ยถือว่า เขาเรียกเป็นผู้เบิกทางให้นะคะ เขาทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกหลายนัดนะคะ ตอนอายุ สามสิบ เขาได้ลงเล่น ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นัดในการแข่งขันฟุตบอลโลกนะคะ แล้วก็ เขาเกษียณอายุนะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เขาเป็นผู้ตัดสินที่มีความแม่นยำมากๆนะคะ แล้วก็ได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้ตัดสินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลนะคะ จาก ไอ เอฟ เอฟ เอช เอส นะคะ ถึงสองครั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ต่อสู้กับโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ จากไปนะคะ คนต่อมาอันดับเจ็ดค่ะ มิเชล โวโทรส นะคะ เขาเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทางฝรั่งเศสเลยนะคะ เขาเป็นที่รู้จักจากเหตุการณ์ที่โด่งดังในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ มิเชลเนี่ยเพิ่มเวลา ทดเวลาบาดเจ็บนะคะ แปด นาทีหลังการแข่งขัน เขาบอกว่าเขาลืมดูนาฬิกาของตัวเอง ในระหว่างวันทำงานเขาเป็นส่วนหนึ่งของการ โต้เถียง นะคะ ในช่วงกับ เอฟ ซี โรมานะคะ เรื่องเกี่ยวกับการติดสินบนติดสินบนเขาก่อน รอบรอง ชนะเลิศทั่วยุโรปปี หนึ่งเก้าแปดหก ค่ะ อันดับแปดค่ะ เปโดร โปเอนกานะคะ เขาเป็นหนึ่งในผู้ตัดสินที่สุดนะคะ แบบที่สุดคือดีที่สุดตลอดกาลนะคะ เขาถือสถิติเป็นผู้ตัดสินเพียงคนเดียวที่ทำหน้าที่ตัดสินรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูฟ่าแชมป์ยุโรปในฤดูกาลเดียวกันค่ะ เขาได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้ตัดสินฟีฟ่าในปี สองพันสาม และเป็นผู้ตัดสินยูฟ่า อีลิทนะคะ จนถึงปี สองพันเก้า ค่ะ เขาเองนะคะได้รับรางวัลนะคะ เป็นผู้ตัดสินยอดเยี่ยมแห่งปีจากสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสในปี สองพันเจ็ด และ สองพันสิบเอ็ด และอีกหนึ่งนะคะ คือเขายังได้เสนอถูกเสนอชื่อนะคะ ให้เป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันสิบสอง ค่ะ อันดับ เก้า ออสการ์ รุยนะคะ เป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุดของโคลัมเบียเลย เขาเป็นผู้ตัดสินในเครือฟีฟ่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ นับตั้งแต่เขาเกษียณเขาได้เป็นสมาชิกของทีมผู้สอนผู้ตัดสินของฟีฟ่า ออสการ์เปิดตัวในระดับนานาชาติในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เขาทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สาม ครั้งติดต่อกันค่ะ นั่นคือ สองพันสอง สองพันหก และ สองพันสิบ ค่ะ และเขายังเป็นสมาชิกโปรแกรมผู้ช่วยผู้ตัดสินของคอมเมบอลนะคะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นทนายความด้วยนะคะ และอันดับ สิบ ค่ะ แฟรงค์ เดอ บิเคเล่ค่ะ ก็คนนี้นะคะ เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ค่ะ เขาเป็นผู้ตัดสินในเครือฟีฟ่านะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันสิบสอง ค่ะ หนึ่งในผู้ตัดสินที่ดีที่สุดในโลกเช่นกันนะคะ บีเคเลเนี่ย เขาได้รับรางวัลผู้ตัดสินมืออาชีพด้วยนะคะ ก็คือแบบดี คือเป็นผู้ตัดสินที่ดีมาก เป็นเขาเรียกว่าเขาเนี่ยได้รับรางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมของเบลเยียม เออ ใช่ใช่นี่แหละถูกแล้ว เป็นประวัติการเลยนะคะ เพราะว่าเขาอะได้เจ็ดครั้งเลย และเขาก็เป็นผู้ดูแลการแข่งขันระหว่างไซปรัสและไอซ์แลนด์ในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง รอบคัดเลือกด้วยนะคะ ก็ถือว่าแต่ละคนนะคะมีดีกรีความแม่นยำนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะมีความผิดพลาดบ้างในช่วงบางช่วงนะคะ แต่เขาก็ได้รับรางวัลมามากๆ แล้วก็เป็นผู้ตัดสินในรอบการตัดสินที่หลายคนนะคะกำลังรอดูอย่างใจจดใจจ่อค่ะ ทั้งหมดนี้คือท็อปสิบของผู้ตัดสินนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในปัจจุบันเนี่ย ถ้ามีนะคะ ก็อาจจะได้หยิบจับมาพูดถึงค่ะ วันนี้ท็อปสิบจบแล้ว ขอบคุณค่ะ